อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ จินตนาการเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าความรู้ ความรู้มีข้อจำกัด ขณะที่จินตนาการแผ่คลุมไปทั้งโลก กระตุ้นความก้าวหน้า และให้กำเนิดแก่วิวัฒนาการ มนุษย์เราจะสามารถค้นพบความหมายในชีวิตซึ่งสั้นและเต็มไปด้วยอันตรายได้ ก็ต่อเมื่ออุทิศตัวให้กับสังคมเท่านั้น แนวความคิดหรืออุดมการณ์ที่จุดประกายให้ผมก้าวเดินไปข้างหน้า และกระตุ้นให้เกิดความกล้าหาญใหม่ๆ ในการเผชิญหน้ากับชีวิตด้วยความสดชื่นแจ่มใส ก็คือความจริง ความดีและความงาม ส่วนวัตถุประสงค์พื้นๆที่มนุษย์ทุ่มเทความพยายามในการแสวงหาซึ่งได้แก่ทรัพย์สมบัติ ความสำเร็จภายนอก ความหรูหราฟุ่มเฟือย ล้วนเป็นสิ่งที่ผมมักมองว่าน่ารังเกียจ คุณค่าหรือคุณความดีของมนุษย์อันแท้จริง อยู่ที่ว่าเขาสามารถถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพเผ่าพันธุ์และชีวิตมนุษย์ได้มากน้อยแค่ไหน ทฤษฎีสัมผัสภาพ สมมุติว่าท่านนั่งเล่นอยู่กับสาวน้อยผู้น่ารักสักสองชั่วโมง ท่านจะมีความรู้สึกเหมือนกับเวลามันผ่านไปแค่สองนาทีเท่านั้นเอง แต่ถ้าท่านนั่งอยู่บนเตาร้อนๆสักสองนาที ท่านก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับนั่งอยู่ตั้งนานสองชั่วโมง นี่แหละคือทฤษฎีสัมผัสภาพของฉันละ จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ มักเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากจิตใจที่อ่อนด้อย ข้าพเจ้าเตือนสติตัวเองวันละหลายร้อยครั้งว่าชีวิตภายในและภายนอกของข้าพเจ้าเกิดขึ้นมาจากสิ่งอื่นและข้าพเจ้าจะต้องตอบแทนให้มากพอๆกับที่ข้าพเจ้าได้รับมา มีเพียงชีวิตเพื่อผู้อื่นเท่านั้นที่มีคุณค่าแก่การมีชีวิต มีสองวิธีในการใช้ชีวิตคือทางหนึ่งไม่มีอะไรที่มหัศจรรย์เลยกับอีกทางหนึ่งทุกสิ่งล้วนเป็นความมหัศจรรย์ คุณค่าของมนุษย์อยู่กับสิ่งที่เขาให้ไม่ใช่ความสามารถในการแสวงหา ข้าพเจ้าไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษอะไรข้าพเจ้าเพียงแต่มีความกระหายใคร่รู้อยู่เสมอทุ่มเทให้กับสิ่งที่อยากรู้ภาคเพียรอย่างทรหด การสอนที่ดีจะต้องมองเหมือนการให้สิ่งของที่มีค่าไม่ใช่ภาระหน้าที่อันหนักหน่วง ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะใช้อาวุธอะไรในการเข่นฆ่ากันแต่สงครามโลกครั้งที่สี่จะรบกันด้วยท่อนไม้และก้อนหิน ไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นอัจฉริยะแต่เป็นเพราะผมอยู่กับปัญหานานกว่าพวกคุณ ผมเตือนตัวเองวันละนับร้อยครั้งว่าชีวิตที่อยู่ภายในตัวผมกับชีวิตที่อยู่ข้างนอกเป็นชีวิตที่ต้องพึ่งพาแรงงานของผู้อื่น ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่ายกย่องทั้งมวลของเราความศิวิไลทุกด้านของเราเปรียบเสมือนขวานที่อยู่ในมือของอาชญากรจิตวิปริต คนที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง และเหยียบย่ำชีวิตของผู้อื่น ไม่เพียงเป็นคนที่ขาดความสุขแต่ยังขาดความสมบูรณ์ของชีวิต ทักษะและความฉลาดไม่ใช่ผลิตผลที่ได้จากโรงเรียนหากแต่เป็นผลพวงมาจากการสะสมประสบการณ์ในชีวิตจริงโรงเรียนเป็นเพียงสถานที่นำเสนอความรู้เบื้องต้นเท่านั้น การสอนคนให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างเดียวไม่พอถ้าทำอย่างนั้นคนจะกลายเป็นเครื่องจักรกล ที่มีประโยชน์ชนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นบุคลิกภาพที่ได้รับการพัฒนาอย่างประสานกลมกลืนคนที่มีแต่ความรู้ที่เชี่ยวชาญพิเศษจะคล้ายกับสุนัขที่ฝึกดีแล้วมากกว่าจะเป็นบุคคลเต็มคนในความเห็นของผม ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจของสังคมทุนนิยมที่ดำรงอยู่ทุกวันนี้เป็นสาเหตุอันแท้จริงที่ก่อให้เกิดความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเชื่อว่า ชีวิตที่เรียบง่ายและอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนทั้งทางกายและทางใจ